เฮิร์นมั่นใจแบมจะเป็นนักชกที่ยิ่งใหญ่ในยุคใหม่คนต่อไป โดยล่าสุดนั้นเอ็ดดี้ เฮิร์นโปรโมเตอร์แห่งแมตซ์รูมของทางแบมเจสซี่โรดริเกรซได้ออกมาเปิดเผยว่าแบมกำลังถือคบเพลิง เขาจะเป็นนักชกที่ยิ่งใหญ่ในยุคใหม่คนต่อไป ซึ่งเฮิร์นได้บอกอีกว่าเขาคือนักชกคนใหม่ที่จะเกิดขึ้นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมการล้มแชมป์กับซันนี่เอ็ดเวิร์ดตอนนี้เขาก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพื่อต่อสู้กับผู้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงคือฮวนฟรานซิสโกเอสตาดาเอ็ดดี้ เฮิร์นยังได้กล่าวอีกว่าไฟระหว่างแบมและเอสตาดาอาจจะเป็นไฟในการชกที่ดีที่สุดของปีมันจะเป็นไฟที่ดุเดือดและเป็นหนึ่งในไฟแห่งปีเอ็ดดี้ เฮิร์นกล่าวสำหรับการชกของทางเจสซี่แบมโรดริเกรซกับทางฮวนฟรานซิสโกเอสตาดาจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ตามเวลาในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ฟู้ดปรินท์เซ็นเตอร์ในเมืองฟินิกซ์และออกอากาศทางช่องเดอะโซนนั่นเอง